เกิดอุบัติเหตุน่าจะเบี้ยวไปข้างหนึ่งข้างนี้ก็เลยจะมีร่องแก้มมากกว่าข้างนี้คิดว่าถ้าทำ facelock เนี่ยมันอาจจะได้ตรงช่วงแก้มที่มันเริ่มย้อยลงมาด้วยนิดนึงไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นค่ะ ไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะวันที่สามก็หน้าแบบสดใสขึ้นตึงขึ้นด้วยค่ะสิบหกวันแล้วค่ะสดใสมากขึ้นตามีหางตาที่ยกขึ้นแล้วค่ะตอนนี้แผลแห้งดีแล้วค่ะ
ครับจากตรงไหนถึงตรงไหนอะครับ
ค่ะชื่อเก๋นะคะอายุสี่สิบค่ะจะมาทำช่วงล็อกช่วงบนอย่างเงี้ยค่ะมีคนเคยทักว่าแบบทำไมหน้าดูเพลียๆหรือว่าดูแบบดูเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหางตาเริ่มจะตกแล้วมันหน้าไม่เท่ากันเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุน่าจะเบี้ยวไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้างนี้ก็เลยจะมีร่องแก้มมากกว่าข้างนี้เหมือนจะจะเบี้ยวมาฝั่งเนี้ยจริงๆอยากจะทำเป็นอะไรนะ sub brow lift ไม่อยากมีแผลตรงนี้
อ่าฮะ
ทีนี้เราก็คิดว่าถ้าทำ facelock เนี่ยมันอาจจะได้ตรงช่วงแก้มที่มันเริ่มย้อยลงมาด้วยนิดนึงหรือเปล่าประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะเลยเลยเลือกทำหัตถการนี้ไปเลยทีเดียว
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มีชี้ขึ้นค่ะเขาให้รออีกสักสองอาทิตย์เดี๋ยวอาจจะชัดกว่านี้
รู้สึกไงครับมันมันเจ็บมันปวดมัน
ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นค่ะไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะ วันที่สามก็รู้สึกหน้าแบบสดใสขึ้นแล้วก็เหมือนผิวหน้ามันก็ตึงขึ้นด้วยค่ะเหมือนแบบ
กระชับขึ้น
ใช่กระชับขึ้นหนังตาก็ยกขึ้นค่ะเพราะว่าปกติจะกรีดอายไลเนอร์เนี่ยจะกรีดไม่ได้เพราะว่า หนังตาเนี่ยมันปิดลงมาแต่อันนี้ก็คือเหมือนแบบ
อืม
กรีดกรีดได้แล้วก็เห็นชัดมากขึ้นเนี่ยค่ะแล้วก็ดูสดใสขึ้นวันก่อนไปเที่ยวมาเรียบร้อยแล้วค่ะหลังผ่าตัดเสร็จอีกวันนึงก็ไปเที่ยวเลยค่ะ
โอ้
ดื่มเลยค่ะก็จัดเลยค่ะวันแรกอันนี้ก็ไม่บวมไม่ช้ำไม่อะไรเลย
วันที่สามก็ไม่ไม่อะไรนะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะไม่เหมือนคนปกติเลย
แล้วแผลอะครับ
แผลก็สวยนะคะแผลดีเลยเนี่ยค่ะแผลสามวันค่ะ
อ่าขออีกข้างครับ
ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้
เออแผลสวยตัวพี่
ค่ะแล้วก็เหมือนแบบถ้าเราทำผมอย่างเงี้ยมันก็จะปิดปิดไปเลยแล้วก็เหมือนแบบไม่มีใครรู้ว่าทำอะไรมา ทำ facelock บนค่ะไปสิบหกวันแล้วค่ะตอนนี้ก็รู้สึก สดใสมากขึ้นตามีหางตาที่ยกขึ้นแล้วค่ะตอนนี้
แผลเป็นไงบ้างผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
แผลแห้งดีแล้วค่ะ
ครับจากตรงไหนถึงตรงไหนอะครับ
เนี่ยค่ะช่วงนี้ถึง ช่วงนี้ค่ะจะแดงๆแล้วมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วค่ะ
อืม
นิดนิดนึง
ครับอ่ะอีกฝั่งหนึ่งอะครับ
ฝั่งนึงก็ เนี่ยค่ะ มองไม่เห็นแล้วฝั่งนี้จะ
อืมตรงไหนครับชี้ตรงไหนได้ไหมครับ
เนี่ยค่ะประมาณนี้
อ๋อ
นิดนึงแต่งหน้าง่ายขึ้นก็คือกรีดอายไลเนอร์ได้มันกรีดไม่ได้เพราะว่าหนังตามันลงมาปิดเลยข้างหนึ่งเพราะว่าก็เป็นคนตาไม่เท่ากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ถ้าคนถามว่าแบบ เอ๊ะมันอายุน้อยไปหรือเปล่า
ก็คิดว่าแต่ละคนปัญหาน่าจะไม่ไม่เหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราอะหนังตาเริ่มตกแล้วถ้าบางคนที่ไม่ได้เขายังไม่ตกเขาอาจจะยังไม่ต้องมาทำก็ได้แต่ว่าเนี่ยพอดีเรามันเป็นอาการเป็นปัญหาที่ชัดเจนจริงๆก็เลยเข้ามาทำค่ะ ก็ถ้าคนที่อายุประมาณสี่สิบแล้วมีปัญหาเหมือนกันหนังตาตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำเข้ามาทำที่ธีรพรคลินิกได้เลยนะคะเพราะว่าเนี่ยสดใสตาจะสดใสคุณจะดูสดใสมากขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ